เนาะซองหนึ่ง ใส่กับอันไก่เขาเลยเนาะ ชึบ น่าสิคือข้าวหุงข้าวเนาะ ลูกชายชิมก่อน เป็นไง สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับทองดำอีกตามเคยเนาะ ช่องสะใภ้ไทย by สาวลาว มื้อนี้ทองดำสิชวนท่านผู้ชมมาเฮ็ดข้าวหมกไก่เนาะ โดยทองดำสิใช้อันตัวนี้เนาะ ข้าวหมกไก่ของโฮโบเนาะ ทองดำก็ยังบ่เคยเฮ็ดเนาะ แล้วก็ซื้อมาแล้วเลยก็สิมาลองพร้อมๆกันเนาะ ท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทองดำแด่เนาะ เฮาไปเฮ็ดพร้อมๆกันเลย อันนี้ไก่คือครึ่งโลเนาะ ทองดำก็เกียมไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ ไปล้างอย่างทำความสะอาดแล้วเนาะ แล้วก็เอาอันไม้อันนั้นจิ้มๆมันแล้วเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาหมักเลย เพิ่นบอกว่าให้หมักอันเนื้อไก่นี่กับอันเครื่องปรุงนี้ไว้ก่อน อ๋อ อันนี้มันเฮ็ดได้สี่ที่เนาะ เฮ็ดได้สี่ที่ ทองดำอยู่กันสองแม่ลูก ทองดำสิเฮ็ดสองแล้วกันเนาะ สิเอาไก่ออก สิเฮ็ดแต่สองขาแล้วพอ เอาไก่ออกเนาะ ทองดำสิเฮ็ดแต่สองอันพอ สองขาพอเนาะ เพราะว่าคุณสามีไม่อยู่ เฮากินสองคนแม่ลูกก็เฮ็ดน้อยเอาแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เทลงไปเลยเนาะ ซองหนึ่ง ในห่อนี้มันมีสองซองเนาะ เพิ่นว่าให้ใส่เบิดเลยสี่ที่ แต่ว่าอันนี้สองที่ ทองดำก็สิเฮ็ดแต่สอง ก็สิหมักอันไก่ให้เข้ากับอันเนื้อ ให้เข้ากับเครื่องปรุงของเฮาเนาะ หมักไว้ประมาณ 15 นาทีว่าซั่น ตอนอยู่สมุทรปราการเนาะ ทองดำมักไปกินอยู่อันพระประแดงนะ ตลาดพระประแดงนะ มีเจ้าหนึ่งเฮ็ดแซ่บแซ่บข้าวหมกไก่เนี่ย อันนี้ทองดำลองเฮ็ดกินเองเบิ่งเนาะ เพราะว่าอันหยังเกาะ แต่กี้ไปส่งลูกเนาะ ตอนลูกเฮียนอยู่อนุบาล อยู่โรงเรียนอันอนุบาลพระประแดง แล้วก็ไปส่งลูกเซ็น แล้วก็มักไปกิน คุณสามีมักพาไปกินอยู่อันตลาด ในตลาดแหละ เป็นข้าวหมกไก่ หอมเครื่องเทศเนาะ อันนี้เฮานำคนมันนั้นแล้วก็สิเอาพักไว้ก่อนเนาะ วันนี้เราก็ไปเกียมล้างข้าวก่อน พักไว้ก่อนเนาะเนี่ย ทองดำจะแลบแล้วใส่อันตู้เย็นไว้ประมาณ15นาทีเนาะ ก่อนสิเอามาหุง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกดอกว่าสิใส่ตู้เย็นบ่บ่ใส่ แต่ทองดำสิเอาพักไว้ก่อนเนาะ อันนี้เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ เราก็มาเอาข้าวไปล้างก่อนเนาะ ทองดำใส่ถ้วยครึ่งแล้วกัน วันนี้เราก็มาล้างข้าวก่อนเนาะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมรอเลยเนาะ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วเนาะ 15นาที ข้าวทองดำก็ล้างแล้วเนาะ วันนี้เราก็สิเอาข้าวนี้มาคนใส่กับอันไก่เราเลยเนาะ คนให้มันเข้ากัน ให้ทั่วเนาะ จะเฮ็ดแบบสิบ่เพิ่นว่าในซองอ่านว่าคนให้เข้าเป็นสีเหลือง น่าสิเฮ็ดแบบนี้แหละเนาะ หรือว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ ทองดำก็บ่เคยเฮ็ด ผู้ใดอันนั้นก็อย่าลืมเนาะ เม้นมาบอกทองดำแด่เนาะ ลองเบิ่งว่าผลมันสิออกมาเป็นจั่งใดของทองดำ ทองดำคลุกใส่กันเลย ได้แล้ว วันนี้เราก็สิเอามาใส่หม้อหุงข้าวเลย เอาข้าวลงไปก่อนเนาะ ไก่ชิ้นใหญ่ๆ ชึบ บ่แน่ใจว่าต้องหุงแบบนี้บ่หรือแบบใด หรือว่าบ่เอาข้าว เอาข้าวใส่ทางล่างบ่ เอาลงไปหมดเลยนะ จากได้แบบนี้แล้วเราก็เติมน้ำเลย เพิ่นว่าเติมน้ำไปพอประมาณเนาะ ก็คือสิ น่าสิคือข้าวหุงข้าวเนาะ เติมอีกนิดนึง ได้แล้ว บัดนี้เราก็เอาไปหุงได้เลยเนาะ ก็เอาลงไปเลยเนาะ ปิดฝา ก็เสียบไฟ กดสวิตช์รอไปเลยเนาะ จนกว่าข้าวจะสุก แล้วก็ปิดไฟไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ รอไปก่อนจนกว่าข้าวจะสุกเนาะ ระหว่างรอเราก็สิมาตำน้ำจิ้มก่อนเนาะ อันนี้คือนะ อันหยังก็สะระแหน่เนาะ ที่เราเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ ก็มีหมากเผ็ดแล้วก็กระเทียมเนาะ แล้วก็หอมบั่ว ทองดำบ่มีรากผักชีก็เลยสิใส่หอมบั่วแทน แล้วก็อันนี้เราก็มาตำกันเลย หรือว่าไผสิเอาไปปั้นก็ได้เด้อ เอกก็สิตำหมากเผ็ดไปก่อนเนาะ กับกระเทียม ตำให้ละเอียดเนาะ เราก็โขลกไปเลย ถ้าเอาไปปั้นก็สิง่ายเลยเนาะ พอละเอียดแล้วเราก็ใส่อันใบสะระแหน่ลงไปเลย ต้นหอมลงไปเลยเนาะ ก็โขลกให้ละเอียด อันนี้ก็ละเอียดแล้วเนาะ ทีนี้เราก็สิมาทำต้มน้ำ มาละลายน้ำตาลก่อนเนาะ ก็ใส่น้ำตาลไปประมาณ 3บ่วงเนาะ 3บ่วงสิหวานไป ใส่2บ่วงแล้วกันเนาะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู ลงไปเนาะ 2บ่วงคือกัน คนให้มันละลาย พอมันละลายแล้วก็ปิดไฟได้เลยเนาะ ปะให้มันเย็นสักพักหนึ่ง จะเหนียวไปไหมเนี่ย ทีนี้มันเย็นแล้วเราก็เอามาใส่ถ้วยเลยเนาะ เดี๋ยวมาผสมในครกแล้วกัน แล้วค่อยเอาไปใส่ในถ้วยเนาะ เทลงไปเลย ไม่รู้มันจะข้นไปหรือเปล่านะ ก็คนให้เข้ากัน ชิมรสเอา เติมเกลือลงไปหน่อยนึงเนาะ เมื่อกี้ทองดำลืมเติมเกลือลงในหม้อตอนเชื่อละลายน้ำตาล ก็คนให้เกลือละลายเนาะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเขาก็มาตักใส่ถ้วยได้เลย น้ำจิ้มใส่ลงไปเลยเนาะ ออกเขียวๆไปหน่อย เสร็จแล้วทีนี้เราก็ไปเบิ้งข้าวได้เลย มาเบิ้งข้าวกันเลย ว้าว น่ากินอยู่เนาะ เหลืองอร่ามเลย เดี๋ยวทองดำก็สิเอาอันขาไก่ออกก่อนเนาะ นี่เลย ขาไก่ขาใหญ่มาก ก็มาตักใส่เลยเนาะ ตักใส่ถ้วยเลย กดลงไปน้อยนึงเนาะ แล้วก็คว่ำลงไปเลย เสียบด้วยนี่แตงกวา นี่แล้วแล้วเนาะท่านผู้ชม มากินข้าวนำกัน ลูกชายชิมก่อน เป็นไง อร่อยไหม มาท่านผู้ชมมากินข้าวกับทองดำกับลูกชายเนาะ กินข้าวหมกไก่มาเนี่ย อร่อย ไก่นุ่มมาก เนี่ยให้ดูเนื้อไก่ เห็นไหม ไก่ไปเปล่า <laughs> เห็นมั้ยเนาะ ฮ้อนเนาะ ทองดำก็ม้วนผมขึ้นอีกละ
เผ็ดต้นนะแม่
ไม่เผ็ด พริก 3 เม็ด
พริกบ้านหรือพริกซื้อ
พริกบ้าน
โอเค
น้ำจิ้มทองดำจะหวานไปเนาะ ถ้าท่านผู้ชมเอาไปเฮ็ดกินก่อน แบบสูตรเอาได้เนาะ แต่รสชาติก็ใช้ได้อยู่ มันมีบอกในซองนี้แล้วเนาะ เราสามารถเอาไปเฮ็ดได้เลย
ซื้อตาม อันนั้น แมคโคร
ตามเซเว่นก็มี
ไม่กลับมา
อร่อยมาก
มีไก่ตื่มบ่ มีไก่ตื่มบ่
ไม่เอาไก่แม่ ไก่แม่ชิ้นใหญ่ ก็ไก่แม่ก็ใส่แค่2ชิ้นว่าเรากินแค่2คน ไม่เผ็ดเนาะ
ซอสดูเหมือนจะเขียวไปหน่อย
ถ้ากินข้าวกับหมกไก่มันจะเขียวๆ
ไม่ได้เขียวๆหรอกเขียวมากเลย
กินคำใหญ่ๆเลย เผ็ดเหรอ
หืม
เผ็ดเหรอ
แสบๆดิ
ท่านผู้ชมวันนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเนาะลองไปซื้อมาเฮ็ดเบิ่งเนาะสำหรับทองดำว่าโอเคเลยเนาะสำหรับคนลาวเฮาเนาะลาวทองดำบ่เคยเฮ็ดแบบข้าวแบบนี้เนาะอันเพิ่นเฮ็ดสำเร็จรูปมาจังซี่มันก็ง่ายเนาะต่อการปรุงของเฮาเนาะอย่าลืมไปเอามาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะสามารถหาซื้อได้ง่ายเนาะตามเซเว่นโลตัสบิ๊กซีหยังก็มีเบิดเนาะ สำหรับเนาะคลิปนี้ทองดำก็สิขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ เข้ามาเบิ่งทองดำแล้วก็อย่าลืมเนาะกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทองดำแด่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วสบายดีแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย